เงียบกริบ นักท่องเที่ยวฝรั่งเศสอึ้งกับบรรยากาศบนรถไฟฟ้าไทย นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งเดินทางมาประเทศไทยด้วยความตื่นเต้นและความอยากรู้อยากเห็นเขาคือเจ้าของช่อง TikTok อีกสี่เรียวที่ชอบบันทึกประสบการณ์การเดินทางของตัวเองและแชร์ให้ผู้ติดตามทั่วโลกได้รับชม วันหนึ่งขณะที่เขากำลังขึ้นรถไฟฟ้าในกรุงเทพสิ่งที่เขาได้พบกลับทำให้เขารู้สึกตกตะลึงไปชั่วขณะรถไฟฟ้าขบวนนั้นเต็มไปด้วยผู้คนพวกเขานั่งและยืนอย่างเป็นระเบียบแต่ที่ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจก็คือทุกคนเงียบมากเงียบจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงหายใจของตัวเอง อิงหันซ้ายหันขวาพยายามมองหาคนที่อาจจะคุยกันหรือเสียงเพลงจากโทรศัพท์ของใครบางคนแต่กลับไม่มีเลยไม่มีเสียงคุยกันไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเสียงโทรศัพท์ดังทุกคนต่างจมอยู่ในโลกของตัวเองบ้างก็อ่านหนังสือบ้างก็เลื่อนโทรศัพท์มือถือบ้างก็มองออกไปนอกหน้าต่าง นี่มันอะไรกันนี่คือเมืองหลวงที่วุ่นวายแต่ทำไมบนรถไฟฟ้าถึงเงียบขนาดนี้เขาคิดในใจ เขาเริ่มถ่ายคลิปและอัปโหลดลง TikTok เพื่อแชร์สิ่งที่เขาพบและไม่นานคลิปนั้นก็กลายเป็นไวรัลผู้คนจากหลากหลายประเทศเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายนี่คือบางความคิดเห็นที่ได้รับความนิยม คอมเมนต์จากชาวต่างชาติ โอ้โหถ้าเป็นที่นิวยอร์กนะไม่มีทางแบบนี้แน่นอนคนคุยกันตลอดเวลาบางครั้งก็มีนักดนตรีขึ้นมาเล่นเพลงด้วย ที่อิตาลีเราชอบคุยกับคนแปลกหน้าบางทีคุยกันเสียงดังจนลืมไปเลยว่าอยู่บนรถไฟห้าห้า ฉันชอบแบบนี้นะเป็นระเบียบและเคารพพื้นที่ส่วนตัวกันดีมากที่เยอรมนีก็เงียบคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนี่เป็นสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับวัฒนธรรมเอเชียพวกเขาให้ความสำคัญกับความสงบและเคารพซึ่งกันและกัน เงียบขนาดนี้เลยเหรอที่บราซิลนี่ลืมไปได้เลยรถไฟนี่เหมือนตลาดสด ญี่ปุ่นก็เป็นแบบนี้นะโดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วนทุกคนจะเงียบและให้เกียรติคนรอบข้าง ฉันว่ามันเป็นเรื่องดีนะ มันทำให้การเดินทางสงบและไม่น่ารำคาญ ถ้าบนรถเมล์ที่แคนาดาเป็นแบบนี้ก็คงจะดี ที่ฝรั่งเศสก็คุยกันเป็นเรื่องปกติถ้าฉันไปไทยคงต้องปรับตัวน่าดู ฉันสงสัยว่าถ้าเกิดมีใครสักคนพูดเสียงดังขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นจะมีคนมองแรงใส่ไหมนะ สุดยอดนี่คือเหตุผลที่ฉันอยากไปเที่ยวไทยวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมันน่าสนใจมาก หลังจากคลิปของอิงกลายเป็นไวรัลหลายคนเริ่มพูดถึงวัฒนธรรมบนรถไฟฟ้าในแต่ละประเทศ และนำไปสู่การถกเถียงกันว่าแบบไหนดีกว่ากันแต่ไม่ว่าจะเงียบสงบหรือเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ทุกที่ก็มีเสน่ห์ในแบบของตัวเองและนี่คือเหตุผลที่การเดินทางเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเสมอ